จับนะคะ หัวเข่าแตะขึ้นเห็นไหมยังไงก็ไป ยกข้อเท้านะคะ วางบนตักยกตัวขึ้น วาง โน้มตัวขนีบไว้ ตัวถ้าไกลมันดันไม่ไป ตัวต้องขยับขึ้นไปนะคะ หลังจากนั้นพอหนีบไว้เสร็จจับหัวเข่า โยกนี่จะเอาความเท่าไหร่ ไม่ได้ใช้แรงเห็นไหมใช้การโยกตัวเห็นไหมคะนี่ แต่ถ้ามันไกลแบบนี้ มันสู้แรงลูกค้าไม่ได้ สิ่งสำคัญคือขาเนี่ย ต้องอยู่ไกลเพื่อที่จะนี่แค่โยกตัวนี่จะเอาน้ำหนักเท่าไหร่ ตึงจนพูดไม่ออกไงเห็นไหมนะคะ โยกตัวเนี่ยนะคะ ต่อไปจับหัวเข่านะคะ จับข้อเท้าดันออก ยกตัวขึ้นนะคะ ใช้เท้าวางวาง ถ้าลูกค้านะคะ น้ำหนักนะลูกค้าตัวใหญ่ ใช้หัวเข่าวางที่พี่บอกไว้นะคะ โยกหนึ่งแค่โยกตัวเองสองหนูดูก่อนนะคะลูกสองใช้มือประสานไว้ เตรียมบิดลูกค้าสามบิดไปแล้วนะคะ มือดันศอกดันโน้มตัวกดสลักเพชรไปพร้อมเลยนะคะ กดสลักเพชรไปพร้อมได้เลย ขยับตัวนะคะ ต้องการยืดในส่วนของข้อ